คาถาบูชาเจ้าแม่หม่าโจ้ว นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิมัง สัจจะวาจัง อะธิษฐามิ อิติอิวิญาญะ อามานิมา นิมามา เมตตา ธะนัง ลาภัง สัพพะคุนัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจจะวาจัง อะธิษฐามิ อิติอิวิญาญะ อามานิมา นิมามา เมตตา ธะนัง ลาภัง สัพพะคุนัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจจะวาจัง อะธิษฐามิ อิติอิวิญาญะ อามานิมา นิมามา เมตตา ธะนัง ลาภัง สัพพะคุนัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจจะวาจัง อะธิษฐามิ อิติอิวิญาญะ อามานิมา นิมามา เมตตา ธะนัง ลาภัง สัพพะคุนัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจจะวาจัง อะธิษฐามิ อิติอิวิญาญะ อามานิมา นิมามา เมตตา ธะนัง ลาภัง สัพพะคุนัง อาคังฉะ โมมหิ